สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่กับผู้หญิงที่คุ้นหน้าคุ้นตาเหลือเกิน สวัสดีครับพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะ
ถ้าเป็น dialogue ของพี่นุ้ยก็จะบอกว่าวอชิงตันนะ
อื
แต่ที่นี่เราคงต้องขอพูดว่า
ม
Welcome to Bangkok ครับถึงแม้
เรื่องน้ำหอมหน้าหนาว
หน้าหนาว
พี่นุ้ยขอเป็นหน้าหนาววอชิงตันนะ
โอ้โหเนี่ยมันมัน เพื่อนๆเขาจะไม่เข้าใจอะสิครับ เพราะหน้าหนาวเมืองไทยมันก็
ไม่ไม่ไปก็ธีมหนาวไทยไงเอออืม
โอเคโอเคได้ ก็เป็นหน้าหนาวของพี่นุ้ยที่พี่นุ้ยชอบนะครับที่เตรียมมาสามตัวส่วนผมก็เตรียมหน้าหนาวแบบไทยๆมาสามตัว
ใช่ใช่ อือหือ <laughs> หน้าหนาวไทยไทย
<laughs> วันนี้เราก็จะมาแชร์กันคือหลายคนถามมาว่าให้อัปเดต
อือหือ
list น้ำหอมหน้าหนาวต้องบอกว่าผมยังเลือกอยู่แล้วยังเลือกไม่ตกผลึกสักทีครับพี่นุ้ยแล้วก็เลยมีโอกาสก่อนที่พี่นุ้ยจะบินกลับวอชิงตันเนาะก็เลยเอามาพี่นุ้ยเรามาแชร์ร่วมกันดีกว่า
อ๋อ อือหือ อืม อือหือ อืม ได้เลยอือหือ
และนี่ก็คือน้ำหอมของเราทั้งคู่นะครับคนละสามสาม
อืม
เริ่มจาก Lady First แล้วกันนะ
ได้เลยค่ะตัวเบา
ของพี่นุ้ยก่อน ครับผม
เบาสำหรับพี่นุ้ยละกันนะเพราะว่าหน้าหนาววอชิงตันเนี่ยถ้าใช้อะไรที่เบาเกินไปจะไม่ได้กลิ่นนั่นคือปัญหา
โอเค ครับ อ่าอ่าอ่าจริงๆแล้วหน้าหนาวที่หน้าหนาวมากๆอ่ะเหมือนน้ำหอมมันจะไม่ไม่กระจายใช่ไหม
อ่า ใช่มันจะไม่กระจายเออคือ่จริงๆแล้วอะตอนมาอยู่ไทยสิ่งหนึ่งที่ชอบคือเออมันมันร้อนแล้วอะ
อาโอเค
<laughs> รู้สึกน้ำหอมที่รู้สึกมันไม่ได้แรงกับมันแรงขึ้นกระจายขึ้นอืม
อืม อ๋อ โอเค
แต่พอหน้าหนาวเนี่ยทุกอย่างที่วอชิงตันมันจะค่อนข้างชื้นด้วยแล้วก็ถ้าเราใช้อะไรเบาเกินไปมันก็จะไม่ได้กลิ่น
ครับครับ อืม
แม้กระทั่งตัวเองก็จะไม่ได้กลิ่นด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอะไรที่หนักขึ้นมานิดนึง
โอเค พอจะเห็นภาพพอจะเห็นภาพ
อ่าแต่ตัวแรกที่พี่นุ้ยจะเอ่ยถึงพี่จริงๆแล้วมีความรู้สึกไม่ได้หนักมากหนักไหมอะสำหรับไทย
อือฮึ โหมันนี่มันสเปคผมพี่นุ้ยคือคือผมชอบไม้ไม้หนังหนังอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วสเปคผม
อ่า อ่าใช่ก็ TOM FORD Oud Wood
อ่าฮะ
มีอูดเบาๆเป็นออกแนว smoky ไม้มากกว่าแล้วก็มี
เออ
cardamom ก็คือกระวาน
ผมว่าตัวนี้มันแนะนำให้สำหรับคนที่ใช้น้ำหอมใหม่ๆยังได้เลยนะ
ได้ได้เป็นอูดรุ่นเด็กตัวนี้เข้าถึงง่ายมากสำหรับคนที่แบบอยากเริ่มใช้อูดเนี้ยก็น่าจะชอบแม้กระทั่งผู้หญิงเออเพราะจริงๆอันนี้อาจจะไม่รู้ว่าคนจะรู้สึกว่าอูดมันผู้ชายไปไหมสำหรับเมืองไทย
เออมัน ครับ เออ ใช่ใช่ใช่ แต่ ผมอ่ะไม่รู้สึกถึงกลิ่นอูด
เออ มันจะเป็นไม้ smoky อ่ะมี
เออมันจะเป็นไม้ smoky ซะมากเพราะว่าอูดจริงๆอ่ะหลายหลายๆบ้านนะครับที่เราเจออะผมอะต้องบอกเลย
ใช่ใช่จะเบาๆจะ stinky ใช่ไหม
เอออูดอะผมไปไม่ไม่ไหว
เอ่ออันนั้นจะแนว
อ่า
animalic stinky ไม่ไม่ไหวอันนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
อ่ะใช่ มีมีพี่นุ้ยมาต้องอย่างนี้นี่ต้องมีศัพท์แบบนี้
<laughs>
คือถ้ามีผมพูดคนเดียวผมก็จะแบบอ่าเนี่ยแหละมันก็ดอกไม้ไง
ไม่ใช่ เหมือนรุ่นนั้นพี่นุ้ยไม่ไหวจะแบบออกแนวบางทีก็แบบเออเหมือน
นะครับ
animalic อ่ะเออเออมันจะ
อ่าโอเคโอเคครับ
สัตว์ป่าไปนิดนึง <laughs> สัตว์ป่า
ใช่ใช่ใช่มีมีมีความดิบมีความสาบมีความอุ่นนะอารมณ์อย่างนั้นอารมณ์อย่างนั้น
อ่าใช่ใช่อืมแต่นี่มันจะมีอารมณ์แบบหวานหวานหน่อยนึงอ่ากลิ่น cardamom ก็กระวานจะหวานหวานหน่อยนึง
อืมอือหือ ดีมากทำให้ผมว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้มันใช้ง่ายแหละเป็น starter ได้เป็น starter ได้อืม
ใช่ใช่ ใช่ คือไม่ไม่หนาวมากก็ใช้ได้ตั้งแต่ fall เป็นต้นไป
อ่าฮะ
คือจริงๆยิงยาวได้เลยก็ยังได้นะอันเนี้ยเออ
ได้ได้ผมเองก็ชอบตลอด
แต่พอใช้หน้าหนาวเรามีความรู้สึกเฮ้ยมันอบอุ่น cozy ถึงแม้ว่าจะไม่แรงมากนะก็แนะนำให้สเปรย์สักผ้าพันคออะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาเบาๆ
อือฮึ
ฟ
สุดยอดตัวเนี้ยดีผู้ชายผู้หญิงนะผมว่าดีหมดใช้แล้วทั้งหล่อขึ้นสวยขึ้นหมดอ่ะ
ุ้งๆแนะนำ ใช่ จริงจริงสำหรับคนเริ่มต้นแบบ
อืม
Tom Ford Private Blend นะก็แนะนำเลยตัวนี้
ดีมากโอเคตัวแรกครับ
Love Love
Oudwood
Love อืม
เป็น list แรกของน้ำหอมหน้าหนาวจากวอชิงตัน ส่วนน้ำหอมบางกอกสยามบ้านเราเนี่ย
<laughs>
<laughs> ที่มันหลอกหลอกเราครับพี่นุ้ยบางทีตื่นเช้ามาลมหนาวมาแล้ว
เออ เมื่อสองวันก่อนเย็นหน่อยหนึ่งนะ
ใช่ไหม คือหน้าหนาวเมืองไทยนะครับสิ่งที่กรมอุตุประกาศนะแล้วเราสัมผัสได้เลยว่ามันหนาวจริงนะ
อืม เออ
คือแดด แดดจะแรงมากหน้าหนาวแดดจะแรงจะแสบผิวมากครับ
ฮะ อ้าวแรงกว่าเดิมเหรอ
แต่ลมหนาวอ่ะไม่ค่อย
อ๋อ
ไม่ค่อยมาบ้างไม่มาบ้างไม่ตามนัดเท่าไหร่อ่ามาถึง
โอเค เออ อ๋อ
น้ำหอมสยามที่ผมรู้สึกว่าเหมาะนะแล้วผมชอบ
อื ม อืม
เอาอันนี้ก่อนเนี่ยเป็นความแปลก
อืม
ที่หลังๆมาผมชอบน้ำหอมแบบนี้คือไม่ไม่ค่อยกระจายตัวครับพี่นุ้ยเออมันจะเหมือนแบบเป็น
อ๋อ
barrier อยู่รอบๆตัวเรานิดๆ
ติดผิวแบบเป็นออร่าอืม
ใช่อันนี้คือ Cruel
อืมอ๋อ
gardenia จาก Guerlain เป็นเป็นลายใหม่ของเขา
อืมอืมอืม
ลายใหม่ของเขาพี่นุ้ยเคยเห็น ad เขาป่ะที่มันเรียงหลายๆขวดอะ
ไม่ได้ดูเลยอ่ะเออเหรอ
โคตรสวยเลยแล้วมันแมนมากมันเท่มากผมก็เลยรู้สึกว่า
แต่ขวดสวยขวดสวย
ใช่
ดูไฮโซ
ผมแบบชอบแล้วหัวสเปรย์ดีหัวสเปรย์นะที่ผมเซอร์ไพรส์และหลงรักอะจะมี Maison
อืม อืมอืม อืม อื
หัวสเปรย์มันจะเหมือนเออเหมือนฟุ้งดีจังอันเนี้ยเหมือนกันเลยครับพี่หนุ่ย
ม กระจายอ่ะ อืม อืม
และอันเนี้ยมันเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มันไม่ได้สดชื่นจ๋ามันเป็นดอกไม้ดิบๆอะ
เออ ก็ไม่ไม่ดอกไม้จ๋าด้วยนะ
ใช่ไม่ดอกไม้จ๋าผมเลยรู้สึกว่าผู้ชายอ่ะใช้ได้
กำลังกำลังแบบโอเคอะนะ อืมอืม
แล้วก็เอ่อดูมีความ feminine หน่อยๆเวลาผู้ห่ญิงได้กลิ่นอ่ะอาจจะไม่กระตกกระตากมากไก่ไม่ตื่น
ใช่ใช <laughs> มันจะมีความเย็นๆหน่อยหนึ่งได้ไหม
เออมันเย็นนิดนิดสัมผัสเบาๆดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดีมากๆเลยอะอันเนี้ยผมเลยชอบเออ list น้ำหอมหนาวครั้งนี้มันเลยอาจจะไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่
อ่า อืม อืม อ๋อ อืม
new normal new normal
อันนี้มันเป็นยูนิเซ็กซ์ป่ะคะหรือว่าเขา target ไปทางอะ
ผมรู้สึกว่ามันคือยูนิเซ็กซ์หมดละ
อ๋อโอเค
นะผมรู้สึกว่ามันยูนิเซ็กซ์หมดละถ้าถามผมผู้หญิงจะใช้ได้ไหมผมว่าก็เท
อืม อุ้ยได้ได้เลยอัน่นี้ได้เลยได้เลย
ได้เลยผู้ชายจะใช้ได้ไหมก็เท่
ได้ได้ได้สะอาดสะอาด
อ่า นี่ก็คือน้ำหอมตัวแรกของผมที่มาแนะนำตอนนี้เรากำลังสู้กันอยู่ครับสู้กันอยู่ครับ
อืมอืม ส่วนอยู่
อ่าตัวที่สองของพี่นุ้ยครับ
<laughs> อุ๊ยขอสลับเพราะว่าอันนี้มันจะหนัก <laughs> ขอสลับนิดนึง
อ๋อ <laughs> นึกว่าเอาตัวเต็งเอาตัวเต็งขึ้นมาก่อน
<laughs> ไม่ใช่ อ่าเราจะมาช่วยแบรนด์สุดโปรด Jo Malone อ่า
สุดโปรด
Myrrh and Tonka
อ่าโอเค
ตัวนี้จะบอกว่าเท่าที่จำได้นะครั้งแรกที่ลองอ่ะตอนนั้นลองตอนไม่ใช่หน้าหนาว
อืมครับ
แล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันรู้สึกเฮ้ยมันแบบดูผู้ใหญ่ไปเปล่าไม่ไม่เหมาะกับเด็กอย่างเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรอย่างนี้ แล้วพอก็วางเขาไว้แล้วพออากาศเริ่มเย็นมาใช้ก็เฮ้ยมันแบบมันดีมากมันดีมากแล้วก็เลยเพิ่งเข้าใจว่าทำไมคนชอบกันมันให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นหรูหรา
ครับ อบอุ่นมาก
ใช
ไม้
เออ
อบอุ่น
แล้วก็แบบกลิ่นทองค่าแบบโหหวานกำลังด
เออเหมือนเหมือนมีมีหวานมาคลุมเนาะเหมือนมีหวานมาคลุม
ี ใช่ใช่อืมมันเหมือนกับว่ามันมีความหวานแล้วที่มีมิติแบบ ออกไม่ใช่เชิงควันแต่มันเหมือนมี smoke บางอย่างที่อยู่รอบรอบกลิ่นเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ มัน feel คริสต์มาสอะแต่วันไม่รู้ว่ามันคือ
อ่าใช่
smoke อะไรเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่เออมาจากมือว่าพี่นุ้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน
ดีดีใช่เออ เมอแหละยางไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ชอบตัวนี้มากเหมือนกัน
อืม อ่าใช่อันเนี้ยดีมากอืมแล้วพี่นุ้ยว่าจริงๆแล้วก็เอาไป
ชอบชอบ
layer กับหลายๆอย่างของ Jo Malone ได้ตามสไตล์เขาอยู่แล้วอะ
ใช่ ใหม่ล่าสุดเลยผมไปวันนั้นที่เราเจอกันที่
อ่า
Jo Malone นะครับผมเอาไป
อ๋อ
layer กับไอตัว Starlit Mandarin and Honey โคตรดีเลยดีมาก
ใช่ใช่ได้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 ดีดีเพิ่มความแบบ amber เข้าไปยิ่งขึ้นเออทำให้ตัวนั้นติดทนขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เพิ่มเพิ่มเอออันเนี้ยจริงๆพี่นึกว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่า
<laughs> โอเค
layer แล้วก็ ควรมีอะต้องมีหนึ่งหนึ่งเออหลายๆยูทูบเบอร์ก็จะเหมือนกับว่าเป็น
ควรมีควรมีควรมีผมว่าดีมากเลย
number one ที่เขาชอบที่สุดใน
อือฮึ
Jo Malone ไม่ใช่ number one ของพี่นุ้ยแต่ number one ตอน
ซีซั่นนี้อ่าซีซั่นนี้ซีซั่นนี้
ตอนหน้าหนาวตอนหน้าหนาวอ่า ใช่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายผู้หญิงใช้ก็ออกเท่ๆนิดนึงมะ
โอ้ ใช่
อืมดูแบบ
ผมชอบผู้หญิงที่ใช้น้ำหอมแบบเท่ๆแบบเนี้ยเวลาเอ่ออาจจะไม่ใช่
ใช่ ใช่
everyday use เขานะครับแต่ว่ามันดูเป็น
อืม อืมอืม
character ที่
ใช่
ที่น่าค้นหาดีอ่ะอืม
ใช่เออถ้าเกิดลายเดี๋ยวก่อนเขาเรียกว่าลายอะไรนะสีดำเนี่ย
Intense
อ่า intense line ใช่พี่นึกว่าเป็นหนึ่งในอันที่ควรควรจะซื้ออืมแล้วก็ใช้ได้ทั้งครอบครัวหมายถึงสามีภรรยา
Cologne Intense นะครับ ใช่ ป้ายยาแรงมากเลย
<laughs> อะไรนะ
พี่นุ้ยป้ายยาแรงมากเลย
ไม่ใช่มันคุ้มมันคุ้มไงบางตัวมันก็รู้สึกเอ้ยเออแบบแฟนเราอาจจะไม่ใช้อะไรเงี้ยถ้าอันนี้ก็แบบอ่ะแฟนใช้ได้ด้วยนะเราใช้ได้ด้วยคุ้มค่ะอืม
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ โอเค อันนี้เป็นทางออกที่ดีนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะซื้อน้ำหอมเองแล้วให้แฟนซื้อให้แล้ว
<laughs> เออใช่ใช่
แล้วเราไป have ด้วยเนี่ยโอเคเลย
บอกเลยเอ้ยกินนี้ดี
work ดีครับเมื่อตองก้าผมผมโหวตด้วยผมว่าดีมากๆมา
<laughs> อืมใช่แนะนำอ่ะ ตัวต่อไป
ตัวที่สองของผมบ้าง
อืม
ผมหาคู่สู้ฟัดที่สูสีก่อน
<laughs> คุณสุภา
ผมเอาตัวแรงขึ้นมาบ้างดีกว่า
อืม
อ้าว Replica แล้วกันครับ
อา
Replica แล้วกันผ่มว่าเป็นน้ำหอมที่ ถูกและดี
เออใช่แบรนด์นี้ชอบ
ราคาดี
แบรนด์นี้ชอบ
ขนาดดีเรื่องราวใช้ได้เออติดทนดีอันนี้
จริงจริง อ่าใช่ใช่ใช่
Whisper in the Library ครับแต่ผมอะไปืคุยกับพี่เกตคนขายที่เอ็มโคเทีย
อ ม อืมอืม
ผมก็บอกว่าผมชอบกลิ่นนี้
อืม
พี่เกตพูดมาแบบอ้อมค้อมเหมือนจะบอกว่าไม่คนไม่ค่อยมีคนชอบอะแต่บอกว่าคุณไปครับตัวนี้อาจจะมีคนรับไปน้อยหน่อย
<laughs>
<laughs> โอ้โห
อ๋อ
แต่ผมชอบก็แล้วก็
ยูนิคไงไม่มีใครไม่ซ้ำใคร
เออแต่ก็ยังชอบอยู่ผมรู้สึกว่ามันมันใช่อ่ะ
อืม เออ มันไม่ไม้
มันมันไม้ไม้มัน smoke smoke อย่างเงี้ยครับพี่นุ้ย
เออ อืมอืม
อาจจะอ่ะตัวนี้อาจจะใกล้เคียงกับ list สองตัวแรกของพี่นุ้ย
ใช่ใช่อืม
แต่เขาจะมีความดิบเหมือนความความ smoke ที่ที่มากกว่า
อืม อืม อื
อ่า
ทำไมดมคราวนี้แล้วเหมือนกับมี amber ไม่รู้อะ
มีมีมีครับมีใช่มีอุ่นๆมีควัน
ใช่ไหมเออ อืมใช่ใช่
เหมาะกับผู้ชาย
อารมณ์ ใช่เหมือนกับเป็นญาติกันหน่อยๆอ่าใช่อืม
ที่สุด เหมือนเป็นญาติกันแต่ไม่มีความหวาน อ่า myrrh เขาก็จะมีความหวานมีความ
อืมอันนี้อาจจะมาเยอะกว่านะ
เหมือน smooth กว่าอันเนี้ยกระด้างกว่าเหมาะกับ
อืมอืม <laughs> กระด้าง
ผู้ชายกระด้างแบบเรา
เขาไม่กระด้าง
<laughs> อ๋อเหรอ เออเออผมว่ามันดูแมนกว่าเหมือนแบบตรงไปตรงมาไม่ไม่ละมุนละไม
กระด้าง อ่า อ่าใช่ใช่ก็ดมง่ายๆอืม
อืมอันนี้ก็คือ Whisper in the Library ครับ
sure
รู้สึกว่า
อืม
สะใจดี
สะใจดี
ใช้แล้วมันมันดูแมนแมนดีผมชอบ
อืม by the fireplace นี่ยังไม่ไหวเหรอ
เออผมชอบแต่มันหาโอกาสใช้ยากกว่าเพื่อนเหมือนเหมือนเหมือนเขาแรงขึ้นไปอีก step
อ่า เออยากน่าน่าจะยากกว่าอันนี้ใช่ใช่
ใช่ผมเลยรู้สึกว่าอันนี้มันละมุนละไมกลางวันผมไปประชุมผมใช้ได้
ใช่ อ๋อใช่ by the fireplace มันอาจจะเป็นเฮ้ยมีไม้ไหม้ตรงไหน
อืม ต้องเข้มนิดนึงอ่ะ ผมต้องไปเข้าไปในบาร์ซิก้าเท่านั้นเลยอะเออแล้วเหมาะมาก
<laughs> อะไรประมาณนั้น อืม
และนี่คือตัวที่สองของผมครับพี่นุ้ย
เอตัวสุดท้ายของพี่นุ้ย
นั่นมัน
น้องๆอาจจะงงทำไม
มันลูกนั่นมันลูกรักผมเหมือนกันนะน่ะ
ทำไมเราทำไมเรามาเลือกน้ำหอมผู้ชายอ่าจริงเป็นน้ำหอมผู้ชายที่ชอบมาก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 จนถึงมากที่สุด
อย่างอย่างนี้อย่างนี้แฟนใช้ด้วยไหมครับกลิ่นแบบนี้
จริงๆอ่ะซื้อให้สามี
แต่เราชอบเองใช่ไหม
จอชอบแต่คือปกติจะไม่ฉีดแบบนี้แต่ว่าจะใช้วิธี
อือฮึ
layer
อ่าพี่พี่นุ้ย
อ่า
layer กับอะไรไหนไหนไหนช่วยขายความลับหน่อยครับ
อ่ะโหยจริงๆทำคลิป layer กับอันนี้ไปเยอะมากอันนึงที่อยากแนะนำให้
อ่า
layer เลยนะ คืออาจจะ layer กลิ่นอะไรที่มัน เพราะอันนี้เขาแรงเป็นหนังหนังที่ที่แรงที่ชัดเจน
และ
ดิบนิดนิด
ใช่
นิดปะวะ
เออแต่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 ไม่ฉุนอะไรอย่างนี้เออมันจะมีหนังบางอันนี้เหมือนหนังกลับครับพี่นุ้ย
อ่ะไม่ฉุนไม่ฉุน อ๋อ
มันจะมีหนังบางประเภทที่เป็นหนังหนังอ่ะอันนั้นอ่ะฉุนผมรู้สึกแต่อันเนี้ยเป็นหนังที่ใช้ง่าย
อ๋อ ที่หยาบหยาบวันนี้ ใช่ เออบางคนก็ว่าไม่ใช้ง่ายแต่สำหรับพี่พี่ก็รู้สึกว่าใช้ง่ายนะ
เออสำหรับผมใช้ง่าย
เออพี่ก็รู้สึกว่าแต่ส่วนตัวเป็นคนชอบกินหนังอยู่แล้วนะชอบหนังแรงๆเลยแหละเออแต่เนี้ยมีความรู้สึกว่าถ้าหนังแรงไปมันจะไม่ค่อย
ครับ
feminine
อ่า
เพราะฉะนั้นแนะนำให้ layer กับอะไรที่เป็นดอกไม้อะมันจะเพิ่มความ feminine เข้าเข้ามาในกลิ่นนี้แล้วมันจะทำให้เรากลายเป็นสาวแกร่งเท่แต่ว่าหวานหวาน
อ่าโอเค เป็นเทคนิคที่ดีเป็นเทคนิคที่ดี
ใช่อย่างเช่นถ้าเกิดเอ่อ layer กับ Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์เนี่ยโอ้ดีมาก ดีมากแต่
โอ้โห มันแค่เหมือนเพิ่มความหวานเข้าไปใช่ไหม่
หวานเข้าไปอีกใช เออเพราะอันนั้นมันจะหวานแบบสายไหมใช่ป่ะอันนี้มันจะหนังเออมันก็จะแบบเป็นอีกมิติหนึ่ง
อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ๋ออย่างนี้น่าสนใจ
ใช่แล้วมันมันสนุกมากคือตัวนี้ตอนแรกไม่คิดว่าจะ layer แล้วดีแต่เอ๊ะหลังๆไม่มีอะไรทำจะไปฉีดไอ้นี่กับฉีดนี่เฮ้ยมันดีเออมันเป็นสิ่งที่ควรจะมีถ้าผู้ชายจะไม่
มันดี
layer ก็ได้ผู้หญิงก็อ่ะเรา layer แต่ว่าวันนั้นต้องต้องเย็นจริงเนาะ
ใช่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 
<laughs> วันนั้นต้องเย็นจริงนิดนึงสำหรับประเทศไทย
เหมือนเหมือนอย่างตอนนี้เราเปิดแอร์ค่อนข้างจะเย็นเหมือนกันครับ
อ่าได้ก็อาจจะหนึ่งสเปรย์อันนี้อุ๊ย อาจจะ อาจจะหนึ่งสเปรย์ดูก่อนก็ได้เซิร์ฟเซิร์ฟเนาะกับกับอะไรที่จับ
<laughs> ครับ ใช่
match คู่กัน
เท่มากนะตัวนี้เป็นน้ำหอมที่เท่มาก
อันนี้แนะนำเหมือนกันว่าต้องบอกแฟนว่าต้องซื้อแล้วเราค่อยซื้ออย่างอื่นมา layer นะคะ
ใช่
ใช่แนะนำ
ผมว่าตัวนี้ ผมอยากจะย้ายไปฝั่งพี่นุ้ยนะเพราะว่า
อันนี้
มันมันมันคล้ายกับ Tuscan Leather เหลือเกินนะ
อ่าใช่คุ้ม
ที่เป็นตัวโปรดผมอะแต่อันเนี้ยถูกกว่าเยอะ
ใช่ใช่ ใช่อืม
แล้วติดทนเหมือนแทบจะเท่ากันเลย
ใช่ใช่
โอ้โหดีมากอันเนี้ยผมอยากจะย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งพี่นุ้ยนะครับอ่ะแล้วตัวสุดท้ายของผมเป็นตัวที่
ดีมาก <laughs>
เซอร์ไพรส์หน่อยมันออกสดชื่นอ่ะ
อืม อือหือ
หลังๆมารู้สึกว่าใช้น้ำหอมดมเองที่บ้านเป็นส่วนมาก work from home อะครับพี่นุ้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ดังนั้น list หนักๆทั้งๆที่ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบ list แบบนี้มากๆอ่ะก็ก็มักจะเปลี่ยนมาเป็นสดชื่นเบาๆ
อืมอืม อ๋อ <laughs>
แล้วตัวนี้ก็คือ ดี จี นะครับ Velvet Collection
อืม อื
ก็จะมีกำมะหยี่อยู่ตรงนี้ชื่อว่า
ม อืม
Velvet Mughetto
อืม
ฉีดตรงไหนดี นี่ละกัน
ตามสีเลยมันดูเขียวแบบ fresh สดใสพี่นุ้ยแอบฉีดไปตรงนี้
อื ม มันเป็น fresh ที่
เฮ้ยมันดีนะตอนหลังมัน
ละมุนละมุนแล้วก็ติดผิวเราได้ค่อนข้างจะดีครับ
เออ อืม
แล้วแล้วมันเป็นกลิ่นที่คือมันเหมาะกับบ้านเราอะเหมาะกับเหมาะกับบ้านเรา
อืมอืม อืม
เออมันเป็นสดชื่นมีเสน่ห์แล้วไม่ค่อยมีคนใช้เป็นเป็นน้ำหอมที่ไม่มีคนพูดถึงแต่พอผมใช้แล้วผมรู้สึกว่า
ใช่ อืม เออใช่ รายนี้คนไม่ค่อยพูดถึงอืม
เฮ้ยมัน มันดีนะมันดีนะคอลเลกชันเนี้ยอยากให้เพื่อนๆลองไปลองดม
ใช่ใช่ ขวดหรูหราสวย
โคตรสวยมาก
อืมคือบนผิวพี่นุ้ยเนี่ยตอนนี้คือพอพี่ฉีดมาน่าจะเกินสิบห้านาทีแล้วตอนนี้มันจะเป็นเหมือนกับเอ่อดอกไม้แล้วเหมือน
อือหืออือหือ ครับครับใช่
smoky ไม้หน่อยๆอะไม่รู้บนผิวพี่นะ
ใช่ใช่ใช่คือคือมันไม่ feminine จ๋าผมผมชอบ character น้ำหอมแบบเนี้ย
ใช่ใช่มันจะ dark ขึ้นนิดหนึ่งอืมแต่เหมาะกับหน้าหนาวเหมือนกันหน้าหนาวไทย
อืม นี่คือตัวที่สามของผม
อื
วันนี้คงไม่มีผู้ชนะผู้แพ้
ม
แต่เรามาแชร์กันในสองมุมมอง
อืมอืม
แล้วก็ดีมากๆเลยที่มีโอกาสได้เจอพี่นุ้ยเราคุยกันตั้งแต่ครั้งแรกกันใน
อืม
Clubhouse แต่ต้องบอกว่าก่อน่ที่ผมจะคุยกับพี่นุ้ยใน Clubhouse พี่นุ้ยและเบิร์ดและฝ้ายเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ผมซื้อน้ำหอมร่วมร้อยขวด
ใช อื ม อ่า ฮะ
ใช่
ซื้อเยอะกว่าพี่
ใช่ เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย
<laughs> อืม
อ่าเอาพี่นุ้ยว่าดีใช่ไหม ผมไปดูฝ้ายเอาฝ้ายก็ว่าดีเหรอ
เออ อ๋อ
ผมไปดูเบิร์ดอ้าว confirm confirm เหรอ ผมก็ลองลองแล้วมันทุกอย่างมันคือการ
งั้นต้องจัด
blind buy หมดเลยครับ ซื้อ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 มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็เลยเข้าสู่โลกของน้ำหอมจริงๆจังๆ
อื ม
เพราะก่อนหน้านั้นนะผมจะมีแค่เนี่ย
อ๋อ
Tom Ford สักสิบขวดไม่เกินนะครับ
อ๋อจริงดิ
แต่พอดู พี่นุ้ยฝ้ายเบิร์ดมากๆเนี่ยเออผมรู้สึกว่าเงินสะพัดดีจังเลย
เออ นี่โอ้โห
เงินสะพัดกว่าเปิดประเทศ week แรกอีก ผมรู้สึกว่ามันมันไวดีจังเลยออนไลน์รู้ตัวอีกทีก็เต็มบ้านอ่า
ใช่ไหม ง่ายดีเออ
มันง่ายมันง่ายแล้วก็มันเป็นการ
ใช่ใช่
explore the world เลยอะจริง
อืมอืมอืม
ๆแล้วสุดท้ายดีใจที่วันหนึ่งได้มาเจอกันแบบเนี้ย
อืม ดีใจเหมือนกัน
มันได้เจอไอดอลของเรา เดี๋ยวเราต้องขอถ่ายรูปคู่ด้วยและแน่นอนครับ
โอ้ขอบคุณมาก
ผมมีน้ำหอมที่จะเป็นของขวัญให้พี่นุ้ย
ว้ายอันนี้เซอร์ไพรส์จริง
<laughs>
ขอบคุณมาก
แต่ว่า
ฮะ
ครั้งนี้นั้น
อะไร
ทุกครั้งอะผมจะให้ Jo Malone นะครับ
ใช่สังเกต
แต่ครั้งนี้เนี่ย
มาแปลกเหรอ
ขอให้พี่นุ้ยได้
อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้แกะอันนี้เป็นสามกลิ่น
อะไรเหรอ ฮะ
ผมขออนุญาตช่วยแกะให้
ทำไมเอากินเลย
พี่นุ้ยอาจจะสังเกตไหมครับว่าโลโก้กับแหวนของผมนั้นคือโลโก้เดียวกัน
เฮ้ย
อันแน่
เหรอ your brand เหรอ
พี่นุ้ยลองดมก่อนครับ อันนี้คือสามกลิ่นเป็นไวออลแล้วกัน
ว้าย congratulations
และผมมีสำเร็จรูป
อ๋ออากาวูดโอ้
อันนี้ก็จะ
เฮ้ยอันนี้สงสัยจะต้องชอบแน่เลย saffron
ก็ใช้ คล้ายๆ name card ของแต่ละกลิ่นนะครับ
เฮ้ยเก๋มา
อ่าเรื่องราวรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยแชร์กัน
ก โอเคได้ได้ได้
อืม ผมอยากให้พี่นุ้ยลองดมดู
โอ้ยเราจะสเปรย์ตรงไหนดีเมื่อกี้นี้ก็นั่นแอบสเปรย์ตรงนั้นไปละ <laughs> เอออุ้ยแก่ไงอ่ะเดี๋ยว
ขออนุญาตช่วยครับ
เออ
มันจะจะ
เฮ้ยยินดีด้วยแต่ละเมื่อกี้นี้เพิ่งจะเมากันเหมือนกัน
นานนิดนึง ใช่ อันนี้คือกลิ่นที่ผมเลือกมาให้พี่นุ้ยในกล่องใหญ่นี้
ครับ เอาเอาเอาเบาสุดก่อนเนอะเออเออ คือ
Naked Satin
พอมีความรู้สึกเฮ้ยน่าจะชอบอันนี้ที่สุดหัวอยู่ไหนโอเค สองนี่คือเยอะไปเนี่ย
<laughs> character ผมก็คือระหว่างที่พี่นุ้ยรอให้มัน dry down นิดๆเออผมเป็นคนชอบสูท
เออเออ อืมอืม
ผมก็เลยจะทำน้ำหอมที่ลิงก์กับผ้า
โอ
อย่างตัวเนี้ยผม
้
represent ผ้าซาติน ผ้าซาตินจะมีความเซ็กซี่
อ๋อ
จะมีความต้องเป็น occasion การออกเดท
ว้า ว
ต้องน่าค้นหา
อืมอืม
และต้อง juicy คือน้ำลายสอ
เออใช่ ใช่จูซี่อืม
แต่ตัวอีกอันหนึ่งอันแรกเป็นวูผมรู้สึกว่าผ้าวูเป็นผ้าที่
ว้าว อื ม
เป็นสูท formal ขนสัตว์ ดังนั้นจะต้อง animalic จะต้องอูฐ
อืมอืมอืม อืม
จะต้องมีความหมาย
อืม เฮ้ยดีดีดีชอบชอบ
อันนี้คือ
เจอแล้วเนี่ยนี้มาเลยเยอะกว่านี้ก็ได้ใจด้วยตายแล้วตื่นเต้นแทนเลยอ่ะ
<laughs> และนี่ก็คือขวดจริงนะครับ
ว้าวโอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยสุดยอดแก่แก่คือมันมุมอันนี้หรืออันเนี้ย
ครับ แกะเลยไหมครับผมช่วยแกะให้ เอ่อจริงๆก็แล้วแต่มองมุมไหนก็ได้เพราะบางทีผมก็ใส่แหวนกลับไปกลับมาเหมือนกัน
อ๋อเหรออ๋อ อ๋อบรมวีใช่ไหมโอ้ยเก๋มาก
อ่าใช่เดี๋ยวเราค่อยแกะก็ได้ครับ
สุดยอดตายละดีใจด้วย
อย่างน้อยที่สุดอยากทำน้ำหอมที่เป็นตัวตนของเราแล้วก็ไว้ให้แขกรับเชิญที่ที่มาถ่ายด้วยกัน
อ่ะ อ๋อ ตายละโหเดี๋ยวอยากกลับมาบ่อยๆเลย
อะไรอย่างเงี้ย เป็น <laughs> ปีหน้าเชื่อว่าจะมีจะมีอีกจะมีอีกจะมีอีก
<laughs> ได้วันละปอง อ๋อ
หรือผมอาจจะบินไปอเมริกาไปหาพี่นุ้ยถ้าสถานการณ์ดีขึ้น
โอเค โอ้ พี่นุ้ยต้องมีแบรนด์ตัวเองไหมเนี่ย <laughs> บอกไม่
โอเค แล้ววันนี้ขอบคุณพี่นุ้ยมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปีดูจะมีคลิปที่ถ่ายกับพี่นุ้ยแล้วแชร์กันเกี่ยวกับ
อืม ยินดียินด อืม
topic
อืม
น้ำหอมที่ใช้แล้วแฟนชอบ
ใช่แล้วมาดูกันว่า
เดี๋ยวไปดูกันที่ช่องพี่นุ้ย malinee Channel นะครับ
อืม
วันนี้ไปก่อนแล้วครับ
บายบาย
เพื่อนๆชอบกลิ่นไหนคอมเมนต์แล้วคุยกันด้านล่าง
ค่ะ บ๊ายบายอืม
bye bye จ้ะ Mistress Wu สัญลักษณ์ของความกล้า แล้วก็การเป็นผู้นำ ที่สามารถเล่าเรื่องได้อย่างภาคภูมิใจ ผ่านกลิ่น โดยไม้กฤษณาจากเมืองตราดบ้านเราครับ คงไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะปฏิเสธหญิงสาว ที่สวมใส่ผ้าซาตินมาในค่ำคืนที่โรแมนติกในฐานะคู่เดทของเรา Naked Satin คือความท้าทายอย่างที่สุดที่เราต้องการถ่ายทอดความประณีตในทุกขั้นตอน